ไป ที่ตึกไทยซัมมิต วันนี้ ผมพาทศกาลครับออกจากกรุงโลกี ผมจะมาพาทศกาลออกจากกรุงโลกี ฝากเสียงนี้ถึงพี่น้องครับ วันนี้ผมมีเรื่องมาสื่อสาร กับพรรคก้าวไกลสองสามเรื่อง ขอบคุณนะครับที่ยังมีคณะผู้บริหารพรรคก้าวไกล มารับฟังเสียงของพวกผม เรื่องแรกครับพี่น้อง เมื่อวาน ผมเห็นมติพรรคก้าวไกลออกมาเรียบร้อยแล้ว แต่มติ ในพฤติกรรมที่มีความผิดเดียวกันนั้นสสแจ้ที่อยู่ปราจีนบุรี ถูกขับออกจากพรรค แต่สสปูอัด ซึ่งเป็นสสที่อยู่กทม กลับถูกแค่ภาคทัณฑ์ ผมจะถามว่าพรรคก้าวไกลมีมาตรฐานการตัดสินอยู่ตรงไหน
มันสามเลนไง
ในเมื่อพรรคคุณเรียกร้องคนเท่ากันไม่ใช่หรือ
งั้นพี่เอก็ต้องไปอยู่
คุณอ้างตัวเป็นพรรคคนรุ่นใหม่
อ๋อมันร้อน
มีจริยธรรม มีคุณธรรม วันนี้มาตรฐานของพรรคคุณอยู่ตรงไหน ในเมื่อผมฟังจากข่าว
เพราะมันดัง
ทั้งสองคนมีความผิด ในข้อหาคุกคามทางเพศเหมือนกัน แต่ทำไมถูกเลือกปฏิบัติ อีกคนถูกขับออก อีกคนยังอยู่ในพรรค เท่าที่ผมฟังจากข่าวมา มีข่าวว่า พรรคก้าวไกลที่อ้างตัวเองเนี่ย ว่าเป็นพรรคไม่มีนายทุนไม่มีเจ้าของ ไม่มีใครมาสั่งซ้ายหันขวาหันได้ แต่เมื่อวานนี้ มีการไปล็อบบี้สสกทม ให้สนับสนุนปูอัดให้อยู่ต่อ ผมอยากจะทราบว่าข่าวนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ พรรคก้าวไกลต้องออกมาชี้แจงต่อประชาชน ผมขอบคุณสสกทมหลายท่าน และขอบคุณสสพรรคก้าวไกล หนึ่งร้อยหกคนที่โหวตเอาคุณปูอัดออก แต่ผมจะตั้งคำถามไปถึงสสยี่สิบสองคน ที่คุณโหวตเห็นด้วยกับพฤติกรรมคุกคามประชาชน คุณเป็นตัวแทนประชาชนได้อย่างไร แล้วพรรคก้าวไกลที่อ้างว่าเป็นพรรคไม่มีใครสั่งซ้ายหันขวาหันได้เนี่ย มันเป็นแบบที่คุณโฆษณาไว้จริงหรือไม่ ในเนื้อข่าวเขาเขียนบอกชัดนะฮะ ว่าเป็นกลุ่มก้อนเดียวเป็นเพื่อนฝูงกัน แล้วมีการไปล็อบบี้กันก่อนจะลงคะแนน ทำไมคุณแจ้ ถึงไม่เห็นตรงกันล่ะฮะ แล้วที่ผมทราบมาอีกเรื่องหนึ่ง ผมจะฝากเสียงนี้ไปถึงคุณปูอัด คุณปูอัดฟังผมตรงนี้ สิ่งที่คุณบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เป็นเพราะคุณเมา แสดงว่ามาตรฐานของพรรคก้าวไกล ต่อไปนี้ถ้าสสเมา สามารถจะไปล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงคนไหนก็ได้หรอครับ ถ้าคุณเมา กินเหล้า เอง ไม่ ผมแนะนำต่อไปอย่ากินเหล้าครับ ให้ไปกินขี้แทน ในเมื่อถ้าคุณกินเหล้าแล้วคุณไปคุกคามประชาชนไปคุกคามทางเพศผู้หญิง คุณไม่ควรจะทำ คุณไปกินขี้ฮะคุณปูอัด คุณจะมาว่าเมาสุราแล้วสสพรรคก้าวไกลที่ยกสนับสนุน ก็อ้างเหตุ วันนี้พรรคก้าวไกลฝากถึงผู้บริหารพรรคนะฮะ หลังจากนี้ไปถ้ามีสสไม่ใช่ว่าพรรคก้าวไกลหรอกฮะ พรรคการเมืองอื่นถ้าเมาสุราแล้วไปทำคุกคามทางเพศ กับประชาชนคนอื่นได้ใช่ไหมครับ คุณยอมรับใช่ไหมฮะ ก็ในเมื่อมติพรรคคุณเนี่ย บอกว่าเขาเมาสสยี่สิบสองคน โหวตให้เขาอยู่ต่อ ถ้าหลังจากนี้ไป มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับพรรคอื่น ผมจะถามว่าสสพรรคก้าวไกลรับได้ใช่ไหมครับ วันนี้สิ่งที่เราออกมาเรียกร้อง เรากำลังเรียกร้องมาตรฐานให้กับนักการเมือง ไม่มีใครหรอก ที่อยากเห็นนักการเมืองของประเทศเราเป็นแบบนี้ แต่พวกเราก็ถูกโจมตี เอาพวกเราไปด้อยค่าดูถูกว่าพรรคการเมืองครับพรรคโน้นพรรคนี้จ้างมา วันนี้เรามาในนามฐานะประชาชนนะ คนอาจจะเห็นหน้าว่าผมเชียร์พรรคการเมืองพรรคหนึ่ง อันนี้ผมไม่เถียงฮะ แต่เหตุการณ์นี้อย่าลืมนะครับพี่น้อง มันเกิดขึ้นกับน้องที่ทำงานให้ในพรรคก้าวไกลฮะ วันนี้เรามาเรียกร้องให้กับน้องที่ถูกกระทำนะครับ ในเมื่อเขาทำงานให้กับพรรคคุณ คุณควรจะให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย ไม่ใช่ว่าเห็นคนมีอำนาจมีตำแหน่ง ก็คิดที่จะปกป้องกัน ทำแบบนี้ คุณจะไปอ้างว่าเป็นพรรคการเมืองคนรุ่นใหม่ เป็นพรรคที่มีคุณธรรมจริยธรรม วันหนึ่ง ผมเคยเห็นสสผู้หญิงของพรรคก้าวไกล พูดในสภา เกี่ยวกับเรื่องสิทธิสตรีและเด็ก ผมค่อนข้างจะชื่นชม พูดเลยก็ได้สสแจม ซึ่งเป็นสสเขตสายไหมบ้านผม ออกมาเรียกร้อง ให้กับสตรี แต่วันนี้ พรรคคุณเองต่างหากที่กำลังเหยียบย่ำสตรี เหยียบย่ำสิทธิเสรีภาพของเขา แล้วคุณจะเอาอะไรไปเรียกร้องกันในสภา วันนี้ สิ่งที่ผมมา ผมจะมาทำกิจกรรม ในนามของภาคประชาชน ผมจะมาเรียกร้อง ให้คุณปูอัด และคุณแจ้ ลาออกจากตำแหน่งสสไปซะ เพื่อให้เกิดการเลือกตั้งใหม่ของประชาชน วันนี้คุณควรจะรู้ตัวเอง ว่าคุณทำอะไรผิด อย่าถึงให้ประชาชนต้องมาขับไล่กันทุกวัน แล้วอย่างที่คุณอี้บอก ถ้าคุณยังไม่ลาออก พวกผมจะตาม ด่าพวกคุณทุกวันนี่แหละ จะตามไปทวงถามพวกคุณทุกวันไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน อันนี้เป็นเรื่องระหว่างผมกับสสพรรคก้าวไกลสองคนนี้ แต่วันนี้ที่ผมมาที่พรรคผมต้องการให้ผู้บริหาร มองถึงผลของการตัดสิน ที่เป็นสองมาตรฐาน ควรไปทบทวนมติของพรรคใหม่ คุณปูอัด คุณควรจะลาออก ไม่ควรได้นั่งอยู่ในพรรค ก็เห็นแล้วสสร้อยคนไม่เอาคน คุณต้องไปถึงเสียงสามหรอก นี่มันเรื่องเยอะ แค่พี่น้องในพรรคคุณเนี่ยโหวตไม่เอาคุณตั้งร้อยหกคนคุณควรจะมีสำนึก ควรจะมีมันของคนที่อ้างว่าเป็นคนรุ่นใหม่ เสียงถึง คนที่กำลังปูอัดอยู่ คุณอาจจะเป็นเพื่อนกันทางการเมือง เป็นเพื่อนเที่ยวเดินด้วยกัน พวกเราไม่มีปัญหา แต่หน้าที่ภาระคุณคือสส ตัวแทนของพี่น้องประชาชน คุณต้องมีมาตรฐาน คุณจะลากกันมาจากพรรคการเมืองไหนผมไม่รู้ แต่วันนี้ ถ้ามีคนกระทำผิด พวกคุณต้องมาปกป้องกัน ฝากถึงคนที่กำลังอุ้มคุณปูอัดอยู่ คุณควรจะปล่อยมือ แล้วเรื่องนี้ พรรคควรไปทบทวนทบทวนมติ ที่มีเสียงออกมากันใหม่ ไม่ควรให้เรื่องนี้กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของสังคม และพวกคุณจะไปเรียกร้องกับใครไม่ได้ เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาสื่อสาร ให้พี่น้องฟังแต่เพียงเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรม